ก่อความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ภาพปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นของฝ่ายความมั่นคง ทั้งสองคลิปนี้ถูกเชื่อมโยงคล้ายกับว่าเป็นการแสดงศักยภาพตอบโต้กันไปมา นักวิชาการที่ศึกษาเรื่องนี้ก็มีความกังวลนะครับว่าจะทำให้เกิดความเกลียดชังในโซเชียลมีเดีย และยิ่งกลายเป็นเชื้อไฟให้ความรุนแรงในพื้นที่ไม่มีวันยุติ ติดตามจากรายงานของคุณวราวิช จิมมณีครับ
คลิปชายชุดดำอ้างตัวว่าเป็นนักรบฟาตอนีที่ซุ่มโจมตีหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมานำมาโพสต์ลง YouTube วันที่ 2 ตุลาคม แม้ฝ่ายความมั่นคงวิเคราะห์ว่าเป็นการจัดฉากแสดงศักยภาพเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าผลสะเทือนจากคลิปนี้ข้อเท็จจริงจะสำคัญน้อยกว่าความรู้สึกของผู้คนที่ได้เห็นจากสื่อออนไลน์
ตรงนี้เป็นการหนึ่งปลุกระดมสำหรับคนที่เสพข้อมูลตรงนั้นนะฮะเพื่อรักษาแนวทางกลุ่มที่เข้าไปในโลกโซเชียลมีเดียของตัวเองนะฮะและอีกทางหนึ่งก็สร้างความ หวั่นวิตกของฝ่ายตรงข้ามด้วยหรือฝ่ายเจ้าที่บ้านเมืองว่าเขามีสภาพกำลังในการ ต่อสู้นะฮะไม่ใช่เป็นฝ่ายที่จะถูกลุกไล่อีกต่อไปในขณะเดียวกันก็สามารถตอบโต้กลับได้
นักวิชาการรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตผู้ที่ศึกษาแนวทางการใช้คลิปตอบโต้ผ่านสื่อออนไลน์ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้พบว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังและง่ายต่อการถูกบิดเบือน
มันดึงข้างบนเมื่อกี้ผมไม่ได้ถือไปแล้ว
และนี่คืออีกคลิปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งในอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิต2นายผู้ก่อความไม่สงบถูกวิสามัญฆาตกรรม4รายหนึ่งในนั้นคืออับดุลรอฮิงดาอีซอหรืออุสตาดรอฮิงฉายาเปเล่ดำ ภาพในคลิปเห็นปฏิบัติการในระยะประชิดของเจ้าหน้าที่ชัดเจนกว่าภาพจากสื่อกระแสหลัก โฆษกกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าชี้แจงว่าการปิดล้อมตรวจค้นจำเป็นต้องบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานแต่ไม่มีนโยบายให้เผยแพร่โดยไม่จำเป็น
ผมเห็นว่าภาพถ่ายที่ทางเจ้าที่ได้มีการบันทึกไว้สามารถที่จะ นำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการประกอบคดีต่างๆได้แต่บางครั้งมันก็เป็นจุดอ่อน เพราะว่าในปัจจุบันนี้การ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางโซเชียลมีเดียค่อนข้างที่จะ หลุดไปได้ง่ายนะครับบางครั้งทางเจ้าที่ซึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการบันทึกภาพด้วยเครื่องมือที่ค่อนข้างทันสมัยเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยเขาก็อาจจะแอบในการบันทึกด้วยทำให้ในประเด็นของการเผยแพร่ภาพในบางครั้งอาจจะไม่เหมาะสม
ตรงนี้มันจะกลายเป็น ทำให้เกิดความรู้สึกว่ารู้สึกเกิดการ กลายเป็นความรุนแรง นะฮะ นอกจากทางพื้นที่ทางโซเชียลมีเดียแล้วมันจะเอาไปนำรู้สึกว่าดึงต่อไปถึงการกระทำของฝ่ายรัฐและฝ่ายผู้ก่อความไม่สงบ หมายความว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยก็จะมีพื้นที่ความชอบธรรมของฝ่ายตัวเองเพราะตัวเองรู้สึกว่ามีแนวร่วมที่มาเข้ามาบริโภคในสื่อ สังคมมีเดีย เพราะรู้สึกว่ามีแนวหลังที่คอยสนับสนุนนะตรงนี้ต่างฝ่ายต่างมีตรงนี้คือต่างฝ่ายใช้พื้นที่ของโลกโซเชียลมีเดีย ด้วยความ เข้มแข็งแต่ไม่ได้ระมัดระวัง
สองคลิปในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันแม้พิสูจน์ไม่ได้ว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่แต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วคือความรู้สึกเกลียดชังโดยเฉพาะในสังคมออนไลน์ที่ส่งต่อในวงกว้าง ด้านหนึ่งอาจมองได้ว่าคลิปเหตุการณ์ต่างๆเป็นกลยุทธ์ของผู้ก่อความไม่สงบในการยั่วยุแต่ปัญหาคือฝ่ายความมั่นคงก็ไม่สามารถควบคุมการใช้สื่อออนไลน์ได้ทำให้คลิปที่เผยแพร่ออกมาอาจถูกมองว่ามีเจตนาไม่ต่างกันวราวิชิมมณี Thai PBS รายงาน
นอกจากบทบาททำความเข้าใจกับประชาชนผ่านสื่อสังคมออนไลน์แล้วนะครับในสถานการณ์ความสงบชายแดนภาคใต้อีกบทบาทหนึ่งที่ศูนย์เฝ้าระวังสถานการณ์ชายแดนภาคใต้ทำมาอย่างต่อเนื่องก็คือการจัดเสวนาพูดคุยกับคนที่ทำงานด้านสันติภาพในพื้นที่ ดึงนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญและนักต่อสู้ด้านสันติวิธีมาแลกเปลี่ยนความเห็นและประสบการณ์โดยคาดหวังว่าจะมีส่วนขับเคลื่อนผลักดันใช้แนวทางสันติวิธีแก้ปัญหาความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ติดตามจากรายงานครับ
Yeah, so I grow in that refugee camp,
ผู้อำนวยการศูนย์จัดการความขัดแย้ง และการปรองดองจาก ปาเลสไตน์
very poor family actually.
ร่วมวงพูดคุยปลายเดือนที่ผ่านมา กับภาคประชาสังคม ในหัวเรื่องบทเรียนจากนักโทษการเมืองสู่นักเคลื่อนไหวสันติภาพ เล่าถึงสาเหตุการเปลี่ยนผ่านเป็นนักสันติวิธี จากการเป็นนักโทษเด็ดขาด คดีก่อการร้ายร่วมกับขบวนการปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ PLO ติดคุก 18 ปีในเรือนจำอิสราเอล เกิดจากการค้นคว้าช่วงถูกจองจำ อ่านหนังสือทุกชนิด ทั้งลัทธิการเมือง ประวัติศาสตร์ และคัมภีร์อัลกุรอาน ทำให้กลายเป็นนักวิชาการ นักเขียน และนักเคลื่อนไหวสันติภาพ ช่วงหนึ่งของการพูดคุยได้เน้นย้ำ ศาสนาอิสลามไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่มีบทบัญญัติใดในคัมภีร์อัลกุรอาน ให้ใช้ความรุนแรงกระทำกับผู้บริสุทธิ์ เพื่อเป้าหมายทางการเมือง
I think in Islam it's clear. In Quran, I read the Quran. I teach Islam and peace. And I wrote a book, Islam and Peace. And I never find any verse in Quran saying kill for killing, or kill civilians, or kill innocent people. This is not in Islam, unfortunately. This is from explanations from people who misunderstand Islam.
ในแง่หนึ่งการถกเถียงลักษณะอย่างนี้เนี่ยเป็น เป็นการสร้างบรรยากาศของการพยายามขบคิดหาทางออกในทางการเมืองด้วย อย่างอาจารย์โนอาเนี่ย ความรู้และประสบการณ์ของท่าน ที่เปิดประเด็นให้กับเราในวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น จริงๆแล้วเราคุ้นเคยกับสันติวิธีก็จริง แต่ว่าเราการเรียนรู้ผ่านคนที่เคยใช้ความรุนแรง คนที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหว เพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์และคนที่เคยเป็นนักการเมืองเป็นนักโทษทางการเมืองเนี่ยที่ติดคุกมาเกือบ 20 ปีเนี่ยและเปลี่ยนผ่านตัวเองมาสู่นักปฏิบัติการด้านสันติภาพ เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจและก็สด และก็ชวนถกเถียงให้กับคนที่ยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ครับ
หนังสือสงครามประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เขียนโดยพลเอกสำเร็จศรีหลายอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวถึง BRN นำคำสอนในศาสนา มาอ้างความชอบธรรมก่อเหตุไม่สงบ ทำสงครามศักดิ์สิทธิ์หรือยีฮาด โดยผู้ทำยีฮาดจะได้บุญ และเมื่อเสียชีวิตจะได้ขึ้นสวรรค์ นายโนอาเชื่อว่าการอ้างความชอบธรรมใช้ความรุนแรงทำยีฮาด เป็นการตีความที่ผิดไปจากคำสอนในอิสลาม และเห็นว่าไม่มีความชอบธรรมในการอ้างศาสนาเพื่อการทำลายชีวิต
I born a Muslim, I lived in an Islamic movement, I was in Palestinian resistance movement, I'm a peace activist, <laughs> I'm a PhD in conflict resolution, and I never find any justification, any like human justification or moral justification for violence.
ระหว่างดูปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เดือนพฤษภาคมปี 2555 นายซาเยกเอลมัสลีตัวแทนจาก OIC เห็นว่า ความไม่สงบในพื้นที่ ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้งด้านศาสนา พร้อมประณามการใช้ความรุนแรงอย่างไม่แยกแยะ ของกลุ่มก่อความไม่สงบ ขัดกับหลักคำสอนในศาสนาอิสลาม เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ Thai PBS รายงาน
ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับ วันนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย